รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการศาสตร์แห่งเสียงครับรายการนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับมาเรียนรู้วิธีการออกเสียงอย่างถูกวิธีนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณผู้ชม และที่สำคัญครับรายการเราก็จะมีเรื่องการนำเสนอในเรื่องของอาชีพของคนขายเสียงให้คุณผู้ชมได้รับรู้กันด้วยนะครับและรายการนี้ครับผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับแล้วเราก็ติดตามต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะครับได้เรียนรู้ทฤษฎีของการออกเสียงมาหลากหลายแล้ว และก็หลายเรื่องเกือบจะครบถ้วนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นฐานการออกเสียงทั้งหลายนะครับเริ่มตั้งแต่การหายใจที่ถูกต้องนะครับการใช้รูปปากในการออกเสียงรูปสระพยัญชนะทั้งหลายนะครับตั้งแต่พยัญชนะต้นรวมไปถึงตัวสะกดคำควบกล้ำเรียนไปเกือบครบแล้วล่ะครับในเรื่องของทฤษฎีครับแต่วันนี้เราจะมาเรียนกันต่อในเรื่องของการออกเสียงวรรณยุกต์กับวิทยากรของเราครับคุณครูแอนนันทนาบุญ-หลงสินเจริญครับสวัสดีครับครูแอนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับคำควบกล้ำแล้วก็ตัวสะกดด้วยนะคะ
ครับ
คำควบกล้ำหรือตัวสะกดเนี่ยเวลาเราออกเสียงเนี่ยมันบางครั้งหลายๆคนไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะครูแอนเลยรวมพูดพูดไปพร้อมๆกันว่าคำควบกล้ำและตัวสะกดนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยคนเรามักจะเน้นเรื่องการออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวเดียวนะคะอย่างคำว่าเรื่องราวรอเรือเราอาจจะพูดชัดแต่พอเป็นปรับปรุงเราอาจจะพูดเป็นปรับปรุงก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกเสียงจำเป็นต้องให้พยัญชนะทุกๆตัวมีความสำคัญเท่าเทียมกันนะคะรวมทั้งตัวสะกดด้วยตัวสะกดจะทำให้คำเนี่ยมีความหมายที่ชัดเจน เสียงสระจะทำให้คำคำนั้นเนี่ยสามารถบ่งบอกได้ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องราวอะไรจำได้ไหมคะเราเล่นกันในการให้ออกเสียงคำว่าครั้งคราวครั้งข่าวครั้งคราวไปดูกันอีกครั้งค่ะ
ครั้งคราว ค้างคาวครั้งคราว
ครั้งคราวค้างคาวครั้งคราว
ครั้งคราวค้างคาวครั้งคราว
ครั้งคราว ค้างคาวครั้งคราว
ครั้งคราวค้างคาวครั้งคราว
ครั้งคราวค้างคาวครั้งคราว
แหมยังไงพูดกี่ทีมันก็ยังติดติดขัดขัดอยู่นะแรน
ลองลองสิ
ครั้งคราวค้างคาวครั้งคราวแหมต้องตั้งสติก่อน
ต้องตั้งสติอย่างรุนแรง
ครั้งคราวค้างคาวครั้งคราวแหมแต่ถ้าเกิด
พูดเร็วๆนี้ไม่ได้เลยนะคะ
จะติดได้นะครับ
ใช่ทีนี้เนี่ยนะคะเวลาที่ครูแอนให้เกมอะไรแบบนี้ไปเนี่ยทางบ้านเนี่ยสามารถคิดเกมอื่นๆเล่นกันในครอบครัวหรือเล่นกันกับเพื่อนๆก็ได้นะคะลองเอาภาษาไทยของเราเนี่ยมาเป็นเกมให้สนุกๆเพราะว่าภาษาไทยเราเนี่ยสิ่งที่ น่าชื่นชมยินดีก็คือภาษาไทยเราเป็นภาษาเดียวในโลกนะคะมีประเทศไทยนี่แหละที่พูดภาษานี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจสำหรับคนไทยทุกๆคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมาเรียนวิธีการออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนให้ได้บางครั้งเนี่ยเรามองข้ามไปเพราะเป็นเรื่องที่เราพูดกันอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องที่เราต้องมองข้ามไปเลยนะคะเพราะว่ามีคนมากมายหลายชาติที่เข้ามาทำงานหรือเข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเราหลายคนพยายามจะฝึกฝนที่จะ พัฒนาวิธีการพูดภาษาไทยแต่รู้ไหมคะว่าสิ่งที่เขาทำไม่ได้ในการฝึกฝนภาษาไทยเนี่ยก็คือภาษาไทยเราแตกต่างจากภาษาอื่นๆในโลกตรงที่ภาษาไทยเราเป็นภาษาที่มีเสียงดนตรีค่ะคือมีวรรณยุกต์ สามัญเอกโทตรีจัตวานั่นเองทำให้คำแต่ละคำเนี่ยจะถูกผันไปตามเสียงที่แตกต่างกันไปทำให้ความหมายของคำแต่ละคำก็แตกต่างกันด้วยนะคะ
ครับ
และความหมายที่แตกต่างกันไปเนี่ยเองทำให้เวลาคนต่างชาติมาเรียนรู้ภาษาไทยเนี่ยเขามีความรู้สึกว่ามันยากลำบากจริงๆในการผันวรรณยุกต์นะคะก่อนที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการผันวรรณยุกต์ในการออกเสียงภาษาไทยนะคะ
ครับ
เรากลับไปที่แบบฝึกหัดคราวที่แล้วดีกว่าแบบฝึกหัดคราวที่แล้วนะคะยังอยู่บนกระดานอยู่เลยเมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิดเราพยายามจะใช้เรื่องราวนี้เพราะว่าหลายคนที่ออกเสียงภาษาไทยแล้วมีความขลุกขลักประดักประเดิดนะคะไม่ต้องเป็นกังวลนะคะสักวันเดี๋ยวมันจะเรียบ
ขึ้น
เรียบง่ายและดีขึ้นเองนะคะ
ครับ
เรามาออกเสียงคำนี้ประโยคนี้ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิดเอาละค่ะครูแอนกับพี่เบิร์ตจะออกเสียงอีกหนึ่งครั้งแล้วให้ท่านผู้ชมได้ออกเสียงค่ะพร้อมนะคะเมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิดตาท่านผู้ชมแล้วค่ะ
เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิด
เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิด
เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง บางครั้งก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิด
เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิด
เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางครั้งก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิด
ในการออกเสียงประโยคนี้จะเห็นว่าเรามีวรรณยุกต์ด้วยอย่างคำว่าเมื่อ
เมื่อครับ
คำว่าเปลี่ยนคำว่าครั้งหรือคำว่าก็ก็เนี่ย เป็นไม้ไต่คู้ก็จริง แต่ว่ามันเป็น ถ้าเราไล่เสียงมันจะเป็นออกเป็นเสียงโทกกกนะคะ
อือฮึ
วิธีการไล่เสียงก็ง่ายๆ สามัญเอกโทตรีจัตวานะคะ ถ้าอยู่ในอักษรเสียงกลางเนี่ยมันจะไล่ได้ครบทั้ง ห้า เสียงเลยนะคะ
คือจริงๆทุกคำของภาษาไทยเนี่ยมันมีเสียงวรรณยุกต์หมดอยู่แล้วถูกใช่ไหมครับเพียงแต่เราจะเห็นรูปหรือไม่เห็นรูปเท่านั้นเองใช่ไหมครูแอน
ถูกต้องค่ะใช่ใช่ ถูกต้องหรือว่าจะเขียนด้วยวิธีไหนนะคะ
อา
บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเขียนด้วยการเอาอักษรเสียงสูงมาใช้เขียน
ครับ
แทน
ครับ
ในในในคำคำเดียวกัน อย่างเช่นใส่ใส่ไส้ไซใส
อืม
ใส่ตัวแรกก็ต้องคืออักษรเสียงต่ำคือซอโซ่
ครับ
ใส่ก็กลายเป็นอักษรเสียงสูงคือสอเสืออย่างนี้เป็นต้นใส่ไม้เอกเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการผันวรรณยุกต์เนี่ยจะมีปัญหาสำหรับชาวต่างชาติ
ครับ ครับ
หลายคนบอกว่า ไปเรียนแล้วไม่เข้าใจวิธีการผัน
ครับ
อย่างคำว่าสวยเนี่ยเขาไม่สามารถพูดว่าสวยได้บางทีเขาพูดสวย สวยเนี่ย มีคนชมครูแอนว่าสวยเนี่ยไม่ไหว
ครูแอนสวยจัง
ครูแอนสวยจังเนี่ยไม่ไหวเลยนะคะ
เขาอาจจะไม่ได้หมายความว่าครูแอนซวยจังแต่เขาอาจจะต้องการพูดว่า
ใช่เขาพยายามจะพูดว่าสวยเพราะว่าในคำภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าสมมติคำว่า
สวยจัง
I love you I love you I love you คือจะพูดด้วยโทนไหนก็ได้
สำเนียงไหนโทนไหน
มันก็จะออกมาเป็น I love you love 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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ยังเป็น love อยู่ ความหมายก็คือยังคงเดิมอยู่ อาครับ
เพราะฉะนั้นภาษาไทยเนี่ยยากมากด้วย เวลาเราเอาภาษาไทยไปบรรจุลงในทำนองเพลง
ครับ
เพราะว่าวรรณยุกต์เป็นตัวกำหนดนะคะวรรณยุกต์ที่แตกต่างไป
อืม
ใช่ไหม กับใช่ไม้
อืม
ใช่ไม้เนี่ยมันฟังดูเป็นไม้อะกับใช่ไหม
อือๆๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบวิธีการแต่งเพลงก็ยากมากในการเอาภาษาไทยไปบรรจุลง
ครับ
การพูดก็เช่นกันนะคะ ถ้าเราพูดเพี้ยนนิดนึง ความหมายของภาษาไทยในวรรณยุกต์นั้น คำคำนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ต้องเป็นข้อควรระวังนะคะ
ครับ
ในการผันวรรณยุกต์จริงๆไม่ใช่เรื่องยาก เพราะว่าเรื่องที่ยากเราผ่านพ้นไปหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสระ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะทั้งหลายๆตัว
ครับ
ทั้งพยัญชนะต้นคำควบกล้ำและตัวสะกด วรรณยุกต์เป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาเพื่อให้เกิดความหมายใหม่ๆขึ้นในคำนะคะ แต่สิ่งที่วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันจริงๆ ไม่ใช่แค่เรื่องวรรณยุกต์นะคะท่านผู้ชม
ครับ
เราจะเรียนรู้ถึงการ ให้อารมณ์กับคำด้วยนะคะ
อืม
การที่เสียงเสียงสูงขึ้นหรือต่ำลงในการออกเสียงเนี่ยมันจะก่อให้เกิดอารมณ์ที่แตกต่างกันไป การเน้นที่ผิดประเภทก็จะก่อให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกที่แตกต่างกันเช่นกัน
อืม
ในภาษาอังกฤษเนี่ยเวลาที่เรารู้สึกว่าสงสัย อย่างเช่นว่า Can I go with you คือมันเป็นคำถามปุ๊บเนี่ยท้ายประโยคมันจะขึ้นเป็นเสียงสูงได้ ฉันจะไปกับเธอได้ไหม
เราไม่พูดอย่างนั้น
เราจะไม่พูดแบบนั้น
ภาษาไทยเราจะไม่พูดแบบนั้นนะคุณผู้ชม
เราจะไม่พูดแบบนั้นนะคะ ฉันจะไปกับเธอได้ไหม เราจะมีการทอดเสียงที่นุ่มนวลกว่านะคะ อันนี้คือ เขาเรียกว่ากับดักดีกว่า เพราะว่าในอนาคตเนี่ยอันใกล้เนี่ยเราจะได้เรียนรู้วิธีการ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลง เราเรียกว่าดับนะคะ คือการพาก เสียงภาษาไทยลงไปในภาษาอังกฤษที่เขาเป็น original sound นะคะ อย่างเช่นว่าหนังฝรั่งเนี่ยทำไมเราดูทางโทรทัศน์เนี่ยหนังฝรั่งก็คนก็ฝรั่งทำไมพูดภาษาไทย
อืม
นั่นคือการศาสตร์แห่งอย่างหนึ่งของศาสตร์แห่งการใช้เสียงเนี่ยคือการพากย์เสียงทับเข้าไป ทีเนี้ยเวลาพากย์เสียงเนี่ยมันคือการเลียนแบบ เวลาเลียนแบบภาษาอังกฤษบางทีแบบเขาบอกว่า can I go with you ฉันจะไปกับคุณได้ไหม
อืม อือฮึ
ถ้าเราไปสวิงเสียงตามหรือก็ไปขึ้นลงลงเสียงตามตามซาวภาษาอังกฤษนั้นนะมันจะทำให้ความหมายเปลี่ยนแล้วฟังแล้วเหมือนภาษาไทยเราเหน่อไปเลยทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่ต้องระวังการออกเสียงทั้งวรรณยุกต์แล้วก็วิธีการนำเสนอเสียงด้วยนะคะ
ครับ
วรรณยุกต์ในภาษาไทยเนี่ยแบ่งเป็นกี่แบบคะ
เอ่อ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ถ้ามันมีเสียงมันมี ห้า เสียงถูกไหมครับคุณแอน
อือฮึใช่ค่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นรูปของมันเนี่ยมีแค่ สี่ รูปเท่านั้น
ใช่ เพราะรูปที่หนึ่งคือสามัญเนี่ยไม่ไม่นับเป็นรูปคือไม่มีรูปใช่นะคะอย่างเช่นคำว่ากา
ไม่มีรูปไม่ปรากฏขึ้นนะครับ ครับ
กาคือรูปสามัญไม่มีปรากฏตัววรรณยุกต์ให้เห็น
อา
กา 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 นี่คืออย่างเช่นกิ้งก่านะคะกาก็ไม้เอก
ไม้เอก ครับ
ก้า ก็ไม้โท กา ไม้ตรี กา ไม้จัตวานะคะ
จัตวา
นั่นคือการวิธีการไล่เสียงในการออกเสียงวรรณยุกต์นะคะ จะเห็นว่ามันจะเหมือนไล่ไล่ระดับด้วยนะ กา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  เสียงมันจะสูงขึ้นนะคะ นั่นคือโทนเสียงที่เขาเรียกว่าเสียงดนตรี เพราะฉะนั้นเนี่ยในการออกเสียงในรูปแบบของประโยคเนี่ย
อืม
ภาษาไทยเรามีรูปแบบของเสียงอยู่แล้วอย่างเช่นในประโยคนี้
ครับ
เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จะสังเกตถ้าเราดูลักษณะเสียงมันจะเป็นเมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
อืม
มันจะขึ้นและลงตามลักษณะวรรณยุกต์ที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง บางครั้งเสียงมันจะขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิด
อือฮึ
นะคะ วิธีการออกเสียงแบบนี้จะทำให้รู้สึกว่ามันเกิดอารมณ์ในการใช้เสียงขึ้น แต่บางคนเนี่ยไม่มีการออกเสียงที่ผันไปตามวรรณยุกต์
อือฮึ ครับ
เสียงมันก็กลายเป็นเขาเรียกว่าเสียงโมโนโทน คือเสียงโทนเดียว เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง บางครั้งก็เกิดความขลุกขลักประดักประเดิด เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
อืม
ถ้าพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สักครู่เดียวในห้องส่งของเราก็จะหลับ
ครับ ผมหลับคนแรกเลยล่ะคุณแอน
<laughs> เพราะเสียงมันจะเป็นเสียงเดียว เสียงเดียวไม่พอ ความเร็วก็เท่ากัน น้ำหนักของเสียงก็ไม่มีนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแบ่ง นะคะ เราจะแบ่งการออกเสียงโดยการมีวรรณยุกต์เนี่ยออกเป็น ลักษณะการออกเสียงสามแบบ คือหนึ่งคือเสียงจะขึ้นลงตามลักษณะวรรณยุกต์
ครับ
คือมีเสียงสูงต่ำ แบบที่สองคือ มีการให้น้ำหนัก ที่แตกต่าง ซึ่งน้ำหนักที่แตกต่างแบบที่สองเนี้ยเราจะดูที่น้ำหนักคำ
อือหือ
หมายความว่ายังไง เมื่อกี้ครูแอนอธิบายเสียงสูงต่ำที่ต่างกันแล้วนะคะอย่างเช่นว่าเมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ครับ
เมื่อมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง จะเห็นน้ำลักษณะเสียงสูงเสียงต่ำที่แตกต่างกันไปตามวรรณยุกต์ คราวนี้มาดูน้ำหนักที่แตกต่างในคำ อย่างเช่นคำว่า พุทธศักราช พุทธศักราช ถ้าเราออกเสียงพุทธศักราชเท่ากันพุทธศักราช มันจะรู้สึกว่าเสียงจะนิ่ง แล้วก็คำก็จะไม่ชัด
อืม
พุทธศักราช มันจะมีน้ำหนักที่ไม่ไม่เท่ากัน พุทธศักราช เราจะรู้สึกว่าเรามีการเน้นที่คำว่าพุทธ พุทธศักราช ประเทศชาติอ่ะสมมุติว่าครูแอนพูดคำว่าประเทศชาติ การเน้นอยู่อยู่ที่คำไหนคะ
ประเทศ เอ๊ะ ประเทศชาติ
ประเทศชาติ ประเทศชาติ น้ำหนักของเทศจะมากกว่า
ครับ
ลองเน้นผิดสิ ประเทศชาติ เราจะฟังแล้วมัน
ประเทศชาติ
ประเทศชาติ
ก็ไม่ได้นะจะไปเน้นที่ประนะ
มันเหมือนกับกำลังจะหกล้ม
หรือประเทศชาติก็ไม่ได้นะ
ประเทศชาติ
ก็ไม่ได้เหมือนกัน
ฟังแล้วดูบางครั้งการออกเสียงน้ำหนักคำที่แตกต่าง มันจะกลายเป็นคำเหมือนกับการประชดประชันได้
อ๋อครับ
นะคะ
อือฮะ
พุทธศักราชกับพุทธศักราช สมมุติเราเน้นที่คำอื่น
พุทธศักราชก็ไม่ได้
พุทธศักพุทธศักราชเงี้ยไม่ได้
พุทธศักราชอ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นนั่นคือวิธีการออกเสียงเสียงสูงเสียงต่ำและน้ำหนักคำที่แตกต่างกันไปนะคะ
ครับ
การออกเสียงน้ำหนักคำที่แตกต่างกันเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในคำที่เป็นคำ คำเหมือนกลุ่มคำอย่างเช่นประนีประนอมเอ่อหรือคำอะไรที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นคำเป็นคำคำเดียวกันศาสตราจารย์ นะคะคำเหล่านี้อ่ะสมมติคำว่าประนีประนอม
อืม
สมมติเราเราพูดว่าประนีประนอมกับประนีประนอม ประนีประนอมเราจะต้องออกเสียงที่ประ
ประนีประนอม
ประ มันจะมีน้ำหนักของคำ
ประนีประนอม
ฟังแล้วมันจะรู้สึกว่าเออเรากำลังพูดอยู่แล้วก็มีความรู้สึกกับการพูดนั้นด้วย
ครับ
นั่นคือการเน้นน้ำหนักคำที่แตกต่างอันที่สามสุดท้าย สุดท้ายนี่คือการเน้นน้ำหนักคำที่แตกต่างในประโยค
อือฮึ
มันมีในคำแล้วก็ต้องมีในประโยคด้วย ไม่ใช่ว่าในคำพุทธศักราชนี้เราจะ พูดภาษาไทยให้ชัดเจนขึ้น เน้นอยู่ที่แค่คำว่าพุทธศักราชนี้เราจะพูดภาษาไทยให้ชัดเจนขึ้น พุทธศักราชหน้าเราจะไม่ <laughs> มันก็จะฟังแล้วเหมือนกับคนละคนมาพูดด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นการเน้นเนี่ยนอกจากเน้นที่คำแล้วจะเน้นที่ประโยคด้วยนะคะอย่างเช่น
อือฮึ
สมมุติว่าครูแอนจะให้พูดคำว่า ประเทศไทยต้องการความสามัคคี เราคนไทยต้องรักกัน
ครับ
มาดูวิธีการออกเสียงก่อน
อือฮึ
ข้อแรกต้องมีเสียงสูงเสียงต่ำตามวรรณยุกต์
ครับ
ประเทศไทยต้องการความสามัคคี แสดงว่าเวลาเราพูดแล้วคำว่าต้องเนี่ยมันจะต้องมีโทนเสียงที่แตกต่างไป ประเทศไทยต้องการความสามัคคี เราคนไทยต้องรักกัน เห็นไหมคะ
ประเทศ
ประเทศไทยต้องการความสามัคคี เราคนไทยต้องรักกัน เราจะได้ยินความแตกต่างของวรรณยุกต์ที่ทำให้
ประเทศไทย
เกิดอารมณ์ในการพูดแล้วนะคะ
ครับ
อันที่สองคือเมื่อกี้บอกว่าน้ำหนักที่แตกต่างของคำ
ประเทศไทย ต่าง ครับ
ไหนมีคำไหนบ้าง จริงๆแล้วมีเยอะเลยประเทศไทยประเทศ
ประเทศไทย
ต้องการ สามัคคี อย่างนี้
ครับ
ประเทศไทยต้องการความสามัคคีประเทศประเทศน้ำหนักอยู่ไหนประเทศ เทศมันต้องมากกว่าประใช่ไหมประเทศ
เทศ ครับ
ต้องการ ต้องการ
การ
น้ำหนักอยู่ที่การเหมือนกันความสามัคคี
อา สามัคคี
สามัคคีน้ำหนักอยู่ที่สากับคีมากกว่ามัก
สามัคคีสา ครับ สามัคคี
สามัคคี
สามัคคีครับ
สามัคคี โอเคประเทศไทยต้องการความสามัคคีเราคนไทยต้องรักกัน แค่สองข้อเนี่ยวิธีการพูดก็ได้อารมณ์ละแล้วรู้สึกว่ามันมันราบรื่นแล้ว
ครับ
นะคะอ่ะทีนี้บอกว่าต้องมีการเน้นน้ำหนักที่แตกต่างในประโยคประโยคด้วยประโยค
อือฮึ
นั่นนี่คือทั้งประโยค ประโยคคือ sentence คือข้อความหนึ่งทั้งอันนะคะถ้าสมมติครูแอนบอกว่าต้องมีการเน้น อันเนี้ยทำไมต้องทำความจริงเมื่อกี้อ่านประเทศไทยต้องการความสามัคคีเราคนไทยต้องรักกันฟังดูก็ดูรู้สึกว่าราบรื่นฟังดูสบายหูแล้ว
อืม ครับผม
แต่บางคนเน้นในประโยคไม่ถูกประเทศไทยต้องการความสามัคคีเราคนไทยต้องรักกัน
อืม
ฟังแล้วมันจะดูเหมือนแบบเอ๊ะตกลงประชดหรือเปล่าหรือตกลงนี่มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง
ครับ
การเน้นความหมายหรือ meaning ที่สำคัญในประโยคเนี่ยจะช่วยให้สิ่งที่เราต้องการนำเสนอที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยเด่นชัดขึ้นมา
ครับ
ซึ่งแต่ละคนจะตีความไม่เหมือนกันก็ได้นะคะอย่างเช่นประเทศไทยต้องการความสามัคคีเราคนไทยต้องรักกันครูแอนมีความรู้สึกว่าคำว่าไทยเนี่ย น่าจะเป็นคำที่เราจะเน้น รัก ประเทศไทยต้องการความสามัคคี เราคนไทยต้องรักกัน เราจะฟังแล้วโอ้โหเหมือนกับเราปลุกระดมให้ทุกคนรักและสามัคคี รู้รักสามัคคีกัน
อืม
แต่ถ้าเราเน้นประเทศไทยต้องการความสามัคคี เราเราคนไทยต้องรักกัน
อืม
ความหมายมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเน้นผิดประเภท
ถือว่าเน้นผิดนะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเสียงสูงเสียงต่ำจำเป็น น้ำหนักคำที่แตกต่างจำเป็น และการเน้นในประโยคจำเป็น เดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกัน โดยที่เราจะเน้นที่คำว่าไทยและรัก ตัวสีน้ำเงินคือตัวที่เป็นการเน้นของประโยคนะคะ ตัวลูกศรคือการเน้นคำ
คำ ครับผม
นะคะ ตัววงกลมสีแดง คือวรรณยุกต์นะคะ
ครับ
เอาละลองดูนะคะ ประเทศไทยต้องการความสามัคคี เราคนไทยต้องรักกัน ประเทศไทยต้องการความสามัคคี
ประเทศไทยต้องการความสามัคคี
เราคนไทยต้องรักกัน
เราคนไทยต้องรักกัน
ลองพูดอย่างนี้แล้วเราจะรู้สึกว่ามันไม่ยากเลยในการที่จะออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนนะคะเอาละค่ะตาท่านผู้ชมแล้วนะคะ ประเทศไทยต้องการความสามัคคี เราคนไทยต้องรักกัน ลองพูดดูค่ะ วิธีการออกเสียงแบบนี้นะคะ จะทำให้เวลาที่เราเจอประโยคยาวๆ หรือเรื่องราวที่เราต้องอ่าน หรือต้องเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ย เราจะสามารถรู้สึกได้ว่าเราสามารถเล่าแล้วเรื่องราวนั้นน่าสนใจขึ้น
ครับ
แล้วเราจะไม่หลงประเด็นนะคะ โดยเฉพาะคนที่จะต้องเป็นอาชีพที่จะใช้เสียงต่อไปในอนาคตเนี่ย เราจะต้องรู้จักการเน้นคำที่ถูกต้องเพื่อให้บ่งบอกความสำคัญที่ชัดเจนได้นะคะ
ครับ อืม ถือ
เป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรสงสัยไหม สงสัยแทนท่านผู้ชมก็ได้
แหม ก็คือต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่า วิธีการที่เราพูดอยู่ใน ในปัจจุบันนี้นะครับ ที่เราอาจจะเคยใช้อารมณ์ หรือว่าวิธีการพูดในบางอย่าง พอเราได้เรียนรู้ไปทั้งหมดแล้วเนี่ย แล้วเราได้ปรับใช้เนี่ย คือเราเอาไปประยุกต์ หรือเอาไปปรับแต่งกับสิ่งที่เราเคยเป็นมาแล้วเนี่ย
ใช่
เพื่อให้ดียิ่งขึ้นก็ทุก จะได้เหมือนกัน ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนก็จะคิดว่าเอ่อการเรียนศาสตร์แห่งเสียงเนี่ยมันเป็นเฉพาะสำหรับคนที่ต้องเป็นอาชีพที่ใช้เสียง แต่จริงๆแล้วครูแอนคิดว่ามันเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าคนเราเนี่ยจะต้องอยู่ได้ด้วยการสื่อสารที่ถูกต้อง
ครับ
หลายคนมีความรู้สึกว่าบางครั้งเราทะเลาะกันหรือว่าเราเข้าใจกันผิดด้วยการสื่อสารที่ผิดพลาด ที่เขาเรียกว่าการสื่อสารบกพร่องนั่นนั่นเองนะคะ บางคนเน้นคำผิดน่ะสมมุติมีคนถามเบิร์ตว่าเอ่อวันนี้จะไปด้วยได้ไหม
อืม
สมมติเขาขอกลับบ้านด้วย วันนี้ขอติดรถกลับบ้านด้วยได้ไหม ได้ไปดิ
อืม
ได้ไปสิ คำคำที่เน้นที่ได้ไปสิหรือได้ไปสิ วิธีการออกเสียงหรือวิธีการเน้นคำที่ผิด มันจะทำให้ความหมายที่
อารมณ์ที่สื่อไปนี่ต่างกันเลยนะ
คนได้รับเนี่ย ผิดไปเลยใช่
ไอ้ได้ไปสินี่มันเหมือนประชดนะมันจะสรุป
มันเหมือนแบบไม่อยากให้ไปแต่ว่าจะไปก็ไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือวิธีการที่เราเรียนรู้เพื่อที่เราจะเป็นคนที่ไม่บกพร่องในการสื่อสารนะคะ
เออๆๆ ครับ
อย่าลืมว่าทุกอย่างเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปและคนที่จะมีพัฒนาการทางด้านการใช้ภาษาได้ชัดเจนและดีเยี่ยมจะต้องเป็นคนที่หัดอ่านบ่อยๆนะคะเมื่อไหร่ที่เราทำอะไรบ่อยๆแล้วเนี่ยเราจะมีความคุ้นเคยและอย่าลืมว่าภาษาไทยเราเป็นภาษาพิเศษเป็นภาษาที่มีภาษาเดียวในโลกให้เรามีความภูมิใจกับภาษาไทยของเราแล้วก็ฝึกฝนที่จะอ่านจะเขียนและพูดภาษาไทยให้ชัดเจนนะคะเพราะว่าเราอยากให้ภาษาไทยเราดำรงคงอยู่อย่างนี้ตราบนานเท่านานอย่าให้มันมีคำอื่นๆคำใหม่ๆหรือวิธีการออกเสียงแปลกๆเกิดขึ้นที่จะทำให้ภาษาดั้งเดิมของเราเปลี่ยนแปลงไปนะคะก็ต้องฝากท่านผู้ชมไว้สำหรับการออกเสียงภาษาไทยที่ชัดเจนเพื่อนำไปสู่ศาสตร์แห่งการใช้เสียงของเราค่ะ
ครับจำกันได้หรือเปล่าครับว่าเราเรียนอะไรกันไปแล้วบ้าง ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยจำได้แล้วก็นำไปฝึกด้วยนะครับยังไงก็พัฒนาตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้ไปสู่เป้าหมายที่คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยนะครับอาจจะสนใจในเรื่องของการนำเสียงเนี่ยนะครับไปใช้ประกอบอาชีพในอนาคตหรืออาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปประกอบอาชีพในอนาคตก็ได้นะครับแต่ว่าเราพัฒนาตัวเองเพื่อให้การสื่อสารของเรานั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ครับรายการศาสตร์แห่งเสียงนั้นก็หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะเขียนจดหมายเข้ามาร่วมพูดคุยกับทางรายการจะติชมหรือจะโทรเอ่อจะเขียนเข้ามาถามคำถามครูแอนนะครับก็สามารถเขียนเข้ามาแล้วก็ส่งมาได้นะครับที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ครับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วครับกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าผมและครูแอนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เบิร์ตบอกไว้ว่าเราเรียนกันมาตั้ง
เยอะมาก
สิบเจ็ด ครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่
สิบเจ็ดครั้งแล้ว
สิบแปด แล้วเนี่ยเรากำลังก้าวเข้าสู่ศาสตร์แห่งการใช้เสียงจริงๆแล้วค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ครับ
หลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะเรียนรู้วิธีการใช้เสียงสำหรับอาชีพแต่ละอาชีพที่ใช้เสียงจริงๆนะคะคำควบกล้ำก็คือการเอาพยัญชนะสองตัวมาเจอกันนะคะแล้วออกเสียงทั้งสองตัวเนี่ยให้ชัดเจนตัวสะกดก็